สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศนอกบ้านนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศนอกบ้านนะคะ เราจะมาขุดต้นไม้กันค่ะ มันเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมาขุดหน่อเขาไปปลูกกันนะคะ เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย
ต้น
ยี่โถเปล่า
ยี่โถ ยี่โถโบราณ
เดี๋ยวหาก่อนยี่โถโบราณ เดี๋ยวสาดูกล้องมา
นี่ไง มันออกเต็มเลย
มันออกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเอาตะเอาเอานั่นมาด้วย
เทยัง
โอ้โหดินเผาอะสา
เอาต้นนี้
โอ้ยอยากได้ อยากได้ โอ้ยต้นไม้ใหญ่มีไหม
ไม่ใหญ่
ไม่มีแต่มันยิ่งอะลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆฝนจะตกนะคะ
แม่ก็จะปกตินะแบบเนี้ย แม่ก็จะปกติค่ะแบบนี้
สาวอุ้มดินไป กำดินนะ สากำดินฝั่งล่างเลยฝั่งโน้นด้วย น่าจะเป็นหรอวะ น่าจะเป็นหรอวะ
ขาดอ่ะ ล้างให้ขาดสิจ๊ะ
อุ้ยมันจะไม่ได้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
มันเล็กเหรอ
ตัวนี้ก็ได้เอา
อ่ะ
ขุดลึกๆหน่อยสิจ๊ะ
เอาเอาให้รอบก่อนนะนะ อ่อนมากๆเลย ต้นยี่โถค่ะเพื่อนๆ ฝนกำลังมา
ลมแรงลมแรง มามานี่
เอาว่าไงอุ้ยคือแจ๋วเฮ้ย สงสัยนะใส่เลยใส่เลยเออเอออ๋อ จะเอาต้นนี้ด้วยเหรอ
ใส่ไปด้วยกันนี่แหละ
เอาตัดเดี๋ยวจับไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาดินใส่ไง
เอาเราดูใส่ไปเลย
จ้าเอาดินใส่ไปเลย จะปลูกเลยดินนี่แหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่เอาต้นเลยวะผักเรือไว้
เดี๋ยวลองดูก่อนดิต้นนี้เหรอ
ต้นยาวๆหน่อย เอายาวเท่ากันหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวเท่ากันเหรอจะหาก่อน
นั่นน่ะเท่านั้น ก็ลงเลย มันเป็นลูกเสร็จแล้วลูกเขาก็ลง แต่พวกนี้มันแก่แล้วนะดอกก็เลยน้อยลงมีแต่ลูกไปเยอะ สีสวย
อ๋ออ๋อไม่ต้องรอทุกวันไปขุดขึ้นใหม่ เดี๋ยว เอาสวยๆกัน เอาดินออกก่อนไหมหรือไม่
ออกก่อน
เฮ้ยไม่เห็นเลยต้อง คุณแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวดินใส่อีกก่อน หักไว้เลย หักไว้แต่ตอนนี้
ทำเป็นต้นนี่
หาทำไปทั่วค่ะเพื่อนๆ อยากได้นะคะเป็นต้นไม้ นี่แหละ เป็นแน่ เขายังอ่อน แต่ว่า อืมดินอ่อนมากอุ้มไปใส่ตะกร้าไว้ โอ้ยกระถางเลย
หมดเลยแล้วอ่ะ
ตาตาเราจะกลับบ้านทันไหมวิ่งของเรา
ทัน ทัน
เหรอ
นี่พอดีหายต้นหนึ่งก็ได้ต้นหนึ่งอ่ะ ต้นมันนี่ยังเต็มเลยเนี่ยแม่ เนี่ย แต่ว่ามันไม่สวยอะใบใบไม่ติดยาวเลย ดอกชบา ตกแล้ว
เอาเอาตะเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวดินใส่ก่อน
เต็มลิ้นละ
จับ โอ้โหสาเนี่ยเราเขาเรียกว่าหน้าดินนะ
ใช่ นี่แหละจากหน้าดิน
ตายหมดได้ สวย เอาไปไว้โอ้โห กดไว้เอาไป กดไว้เนี่ย โอ้อย่าเน้นมาต้นไม้ตายโอ้โห เพราะว่าเอา เดี๋ยวมาเอาใหม่
อันนี้มาขุดที่ญาติค่ะเนี่ย
ฮะ
มาขุดที่ญาติค่ะ
ที่ญาติเราเอ้าเมื่อกี้เจอไหมนะ เจอป่ะ ไปเดิน อุ้ยเอาหนูแบกนี่ แม่แบกไอ้นี่
ปิดเลย
ฮะ
ไม่ปิดเหรอ
แป๊บนึงก็ถึงต้นโพเอามีดไป กลับบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆฝนตกค่ะ
เดินไปเรื่อยก็ได้
ได้แล้วนะคะสอง
ไป
สองกระถางค่ะเพื่อนๆว้ายเหนื่อยมากๆเลยค่ะ
ไป ไปไปครับ
สาหิ้วมือผิด
ใครหิ้วมือผิด
<laughs> แม่ บายค่ะ กลับบ้านกัน
ลูกสาวหิ้วมือผิด โอ้กะเพรา
ฝนลินเม็ดค่ะเพื่อนๆกลับบ้านก่อนนะคะ พามาชมบรรยากาศนอกบ้านค่ะ มีดอกไม้ป่าด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ดอกไม้ป่า ไม่รู้ว่าต้นอะไร โอ้ยหมดแรงแล้วค่ะเพื่อนๆอยากได้ดอกยี่โถนะคะ
มาขุดดอกยี่โถ
โอ้ย สุดยอด
เป็นไงเป็นไง เป็นไงจ๊ะ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยค่ะ
ยังเป็นลมนะจ๊ะ
ดอกไม้ป่า โอ้ต้นโพ เดี๋ยวจบคลิปก่อน โอ้เจอเจอต้นโพใหญ่นะคะต้นโพนี้สองสามร้อยปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นโพใหญ่ค่ะ โอ้ยไม่ไหว
ข้างบ้าน
ต้นโพใหญ่อยู่ในที่เรานะคะ โอ้ย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะน้องปังปังนี่ น้องปัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายฝนแรงแล้ว โอ้ย